สวัสดีครับผมมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับผม Mr.Thanawin นะครับ มื้อนี้ก็เมนูพิเศษพี่น้องเมนูพิเศษ ต้มเปรตปลาไหลพี่น้องต้มเปรตปลาไหลสามตัวนะครับนี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวกลางๆสองตัวนะครับผมนี่ ต้มเปรตพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับผมเป็นเอ่อขมิ้นแล้วก็มะขามเปียกข่าตะไคร้ พริกแห้งหอมแดงนะครับผมแล้วก็ใบมะกรูด ผมไม่มีใบมะกรูดสดใส่เป็นเอ่อ ใบมะกรูดแห้งแทนนะครับใบมะกรูดสดมันหมดนะครับผม ขมิ้นนี่ใส่ต้มปลาดุกปลาคอปลาเข็งปลากดนี่แซ่บแถวบ้านเขามักใส่ขมิ้นต้มนะครับผม ผมมียอดมะขามกับใส่มะขามเปียกแทนนะครับผม อยู่เมืองนอก มีเครื่องอะไรก็ใส่อันนั้นพี่น้องรับกินหลายมันจะบ่ได้รสชาติของปลาไหลนะครับผม เดี๋ยวสิบ่ได้รู้ว่า ไอเดี๋ยวสิบ่ได้รู้ว่าอันนี้เป็นเนื้อของปลาไหลนะครับผมเนื้อสัตว์แต่ละอย่างเขาเขาสิมีกินเฉพาะตัวของเขานะครับ คนเฮานี่อยากบ่คือกันมื้อนี้อยากไก่เฮาไปดับกินไก่เฮาก็บ่ได้ซ้ำบ่ได้กินไก่นะครับ รุ่นอยากกินปลาอยากกินปลาดุกไปดับกินปลาดุกจนหมดเฮาก็บ่ได้รสชาติของ ก็ซ้ำเฮาบ่ได้กินปลาดุกนะครับผม มา อันนี้ในน้ำต้มนี่ผมใส่เกลือลงไปแล้วนะครับใส่เกลือลงไปประมาณสองช้อนชานะครับผม นี่ก็ดำลงไปเลยพี่น้อง ง่ายๆครับผมต้มแบบนี้ นี่ครับ ครับผมน้ำเดือดก็ใส่ปลาไหลลงไปเลยพี่น้อง หม้อมันน้อยโพดพี่น้อง พยายามจะไปค้นเขานะครับเดี๋ยวเขาสิข้าวพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอปลาไหลสุกแล้วเขาก็ใส่ น้ำปลาชูรสเป็นอันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ชูรสครับผม น้ำปลาครับผม ต้มปลาไหลนี่ใส่ใบหัวเสือก็แซ่บแล้วพี่น้อง ใส่ใบหัวเสือใบชงโคก็แซ่บใบส้มเสียวพี่น้องแซ่บคือกันนะครับ ใบส้มปล่อยก็แซ่บพี่น้อง ซิมเบิ่งครับผมขาดยัง ว้าวพอดีแล้วพี่น้อง แซ่บนัวแล้วบ่ต้องปรุงหยังแล้วพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ กินข้าวน้ำกันพี่น้องต้มเปรตปลาไหลแซ่บๆน้ำกันครับผม ครับพี่น้องกินของกันครับผมต้มเป็ดปลาไหลเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สดน้ำฮ้อนพี่น้อง ครับผม แซ่บขนาดพี่น้อง ซิมเบิ่งกี้นี่อู้สุดยอดเลยพี่น้องนะครับผมในรอบ เอ่อหกเจ็ดปีพี่น้องที่จะได้กินต้มเป็ดปลาไหล มาอยู่บาเรนได้กินต้มเป็ดปลาไหลอยู่ดูไบบ่ได้กินนะครับผมมามาพี่น้องมามาแซ่บๆกันครับผม สวัสดีครับผมมามากินข้าวแลงกันพี่น้องต้มเป็ดปลาไหลพี่น้องต้มเป็ดปลาไหลนะครับผม ในรอบหลายๆปีที่จะได้กินต้มเป็ดปลาไหลนะครับผมไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ต้มเป็ดปลาไหลอย่างเดียวบ่มีผักมีหยังนะครับมีอันพอดี ไอ้เมื่อวานเฮ็ดแจ่วปลาแดกไว้พี่น้องจำแจ่วปลาแดกพ่อพี่น้องมาเลย <laughs> เข้าตาพี่น้อง แจ่วปลาแดกเข้าตา มาพี่น้องมา ไปเที่ยวร้านไทยบ้าน เห็นเขาปลาไหลมาขายพี่น้อง พอดีปกตินี่เขาสิเอามาขายเขาสิซับเป็นท่อนมาแพ็คสุญญาสุญญากาศมา ไปหมู่บ้านเห็นเขาแพ็คสุญญากาศมาเป็นโตนี่โอ้ แพงทำไรก็ซื้อกินพี่น้องอยาก <laughs> เอาซื้อโต อืม อืมลอง อืม อืมจังครับ อืมเนาะ ครับผม ปลาไหลผสมปลาไหลพี่น้อง แช่แข็งมาได้บ้านห้องไหมพี่น้อง ก็ พอกินได้อยู่ นี่แบบมะขามเปียกใส่คักพี่น้องบ่สั่งกับใส่อัน ใบหัวเสือกับแซ่บพี่น้องปลาไหล ต้มใส่ขมิ้นมันสิเข้ากันดีพี่น้องตัดข้าวดี อ่อมก็กินแล้ว ผัดเป็ดก็กินแล้วแล้วต้มเป็ดนี่พี่น้องมื้อนี้กินสมสมหิวสมอยาก <laughs> เบิ่งคลิปพระเจ้ากินแม่งอยากครับอยากพี่น้อง บ่กินโดนแล้ว <laughs> ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งพี่น้องมาตัว เท่าๆนี่พี่น้อง แล้วตัวหนึ่ง ตัวซ้ำเนี่ยพี่น้องเพราะไว้อ้อมกินพี่น้อง อืม แดดเดียวทอดกับแซ่บเลยพี่น้อง ผ้าล้างแล้วก็ทุบๆแปะๆตากแดดเดียวทอดกินกับตำหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง ได้กินหลายเมนูพี่น้องไปเลย เขา มันเป็นข้าวเย็นผมมาอุ่นติดมือ มันใหญ่พี่น้องมึงดู อากาศก็เริ่ม ร้อนขึ้นเสมอเสมอพี่น้อง อืมพุงมันพี่น้องไข่มัน ไข่ปลาไหล ต้ม บ่ต้องใส่เครื่องหยังมากมายพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขมิ้นหอมแดงกระเทียมเกลือ ชูรสน้ำปลาแค่นี้พอพี่น้อง เนื้อมันไหลดีพี่น้อง โอเคครับผมอิ่มแล้วครับผม อันนี้อุ่นกินมื้อเช้าพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดกับของมื้อเช้านะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับเป็นเอ่อ รายได้เล็กๆน้อยๆค่าขนมไข่โกขนมไข่เกี๊ยมนะครับผมที่นี่ก็ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ